Em biết em si tình, tình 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 toan toan tình, toan tình mình tình tan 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 tình.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้แอดนำข้อมูลจาก @มุกมาฝากนะคะ ข้อมูลที่หนึ่งเลขธูปปู่ @มุก งวดที่แล้วเข้าล่างหกสี่นะคะ งวดนี้เจ็ดห้าเก้าแอดจับให้เป็นสามหางนะคะ เจ็ดห้าห้าเก้า เก้าเจ็ดข้อมูลที่สองเลขคำชะโนดคายเลขสวยคือเลขห้าค่ะ รายละเอียดตามนี้นะคะ ข้อมูลที่สามพญาคันคากเด่นเจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ข้อมูลที่สี่เอาให้รวย เด่นห้าห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ ข้อมูลทั้งสี่มีเลขชนกันคือห้าเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการดูคลิปนี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ